เจริญพรทุกท่าน วันนี้ มาถ่ายทอดสดให้ทุกท่านได้เห็นบรรยากาศวัดป่าถ้ำพระฤาษี ซึ่งในวันที่ สิบเจ็ด ก็จะเป็นเจ้าภาพ ต้อนรับคณะสงฆ์ เขตอำเภอนาคู เป็นงานอุโบสถสัญจร ท่านใดว่างก็เรียนเชิญ มาร่วม เป็นเจ้าภาพ ก็มีเจ้าภาพที่ถวายน้ำมาแล้ว มีผู้ใหญ่บ้าน ประภาสพลนาคูพร้อมกับญาติพี่น้อง ได้ ถวายน้ำมาเป็นที่เรียบร้อย ก็ขอเจริญพรโยมกวยเรืองศรีครังสมบูรณ์ ที่เป็นเจ้าภาพร่วมถวายที่ดิน จำนวน ห้าพัน บาท ก็ขอให้คุณโยมจงเป็นผู้ที่มีดวงตาเห็นธรรม วันนี้พาชมบรรยากาศสบายๆซึ่งนางฟ้าวัดป่าถ้ำพระฤาษีก็ได้ จัดสถานที่ เพื่อที่จะเป็นการต้อนรับคณะสงฆ์ไว้ พอชั่วคราวนี้ก็เป็นบรรยากาศในศาลาคุณโยม มีพระปฏิมาแกะสลัก เป็นตัวแทนพระพุทธเจ้า เป็นรูปสักการะเคารพ เพื่อที่จะ เป็นที่ยึดเหนี่ยวแก่จิตใจของท่านทั้งหลาย ท่านใดว่างก็เรียนเชิญในวันที่ สิบหก สิบเจ็ด ก็ทางวัดก็จะเป็นเจ้าภาพร่วม กันกับนางฟ้าวัดป่าถ้ำพระฤาษีและศิษยานุศิษย์ทุกทุกท่าน ได้ต้อนรับ คณะสงฆ์เพื่อที่จะ มา ลงอุโบสถสัญจรใน วัดป่าถ้ำพระฤาษีแห่งนี้ ก็เป็นวัดที่ มีความเก่าแก่และศักดิ์สิทธิ์มาก ท่านใดไม่เคยมาก็เรียนเชิญ ได้มาชมพุทธปฏิมากร นี่ก็เป็นรูปเหมือนหลวงปู่มั่นภูริทัตโต แกะสลักจากหินทรายเป็นรูปเหมือนที่เป็นภาพเก่า ตั้งแต่ดั้งเดิม แกะสลัก สร้างสรรค์โดย ช่าง ฝีมือภูมิปัญญาของชาวบ้าน พร้อมด้วยกับพระอาจารย์ นี่ก็เป็นรูปเหมือนขององค์หลวงตามหาบัวญาณสัมปันโน ผู้กอบกู้ประเทศชาติในยามวิกฤตในยุคของ ไอ เอ็ม เอฟ ได้ปลดหนี้ให้กับประเทศไทย นี่ก็เป็นหลวงพ่อเจ็ดกษัตริย์ พุทธสิริสัตตราช แกะสลักไว้เป็นพระพุทธรูปเก่าแก่โบราณแปดร้อยปี ส่วนนี้ก็เป็นพระปฏิมากร ลพบุรีศิลปะลพบุรีก็แกะตั้งแต่สมัยพระเจ้าชัยวรมันที่เจ็ด เป็น ผลงานของท่าน นี่ก็เป็นฝีมือของพระจันแดงแกะสลักนี่ก็เป็นไม้ตะเคียนทอง ที่มีความสวยงาม เจ้าแม่ตะเคียนเจ้าแม่ตะเคียน ได้นำมาแกะสลักเป็น พระพุทธปฏิมากรไม้ตะเคียนเก่าก็ราวๆหลายร้อยปีไม้ท่อนนี้ ก็นี่ก็เป็นพระพุทธ ศิลา ทองทองคำทองเหลืองเป็นแร่ทอง ก็สีธรรมชาติจากหินเลยนะเป็นสีทองโดดเด่น ก็เป็นบรรยากาศพาญาติโยมเที่ยวชม วัดในยามเย็น ก็เจริญพร โยมอ้อน ที่อยู่ทางภาคใต้สงขลาคุณครูสมาธิ ได้ร่วม บริจาคปัจจัยซื้อที่ดิน เพื่อที่จะสร้าง เป็นวัดป่าถ้ำพระฤาษีให้ถูกต้องตามหลัก พาชมหลวงพ่อองค์ดำพุทธ สำริดนิโรคันตราย ใครได้กราบไหว้สักการะพระพุทธรูปองค์นี้ก็จะพ้นจากภัยอันตรายทั้งหลายแหละหรือเรียกอย่างหนึ่งว่าหลวงพ่อองค์ดำนะ นี่สร้างจาก เนื้อทองสำริด เป็นพระเก่าแก่โบราณประจำจังหวัดกาฬสินธุ์ ดังคำขวัญของกาฬสินธุ์ก็คือ พระพุทธรูปองค์ดำลือเรื่อง เมืองฟ้าแดดสงยาง นะก็ถือว่าเป็นเสน่ห์ของภูไทย ก็เป็น ฝีมือของคุณยายเอ๋เป็นทุงใยแมงมุมนะก็มาสรรสร้าง ประดิษฐานประดับ เพื่อความสวยงามแห่งการทัศนียะ อันนี้ก็เป็นใบสีมาเก่าโบราณแกะสลักไว้ ส่วนตรงนี้เป็นไม้ตะเคียนทองโบราณมีความยาว ห้าเมตร มีความหนาเส้นผ่าศูนย์กลางหนึ่งเมตร เป็นเจ้าแม่ตะเคียนโบราณอายุก็หลายร้อยปี ตั้งแต่เรายังไม่เกิด นี่ก็แกะสลักขึ้นมาสรรสร้างให้เป็นพระประติมากร สวยงามใครทุกข์ใครโศก ใครมีโรคมีภัย ก็มาขอพรจาก หลวงพ่อตะเคียนทองได้นะเป็นพระพุทธรูปปางปรินิพพาน สวยงามเป็นสีธรรมชาติ ไม่ได้ทำสีแต่งสีแต่ประการใดเป็นสีของเจ้าแม่ตะเคียนทองโดยตรง ใครอยากจะมาสักการะบูชาก็เรียนเชิญได้ที่วัดป่าถ้ำพระฤาษี บรรยากาศยามเย็นท่านทั้งหลาย พอดีได้กล้องตัวใหม่มาก็เลยอยากจะ ไลฟ์สดให้ท่านทั้งหลายได้เห็นบรรยากาศนะรอบๆบริเวณของวัด นี่ก็กำลังเตรียมเต็นท์ที่จะมา กางไว้ต้อนรับ ญาติโยมที่มา ตรงนี้ก็เป็นกระท่อมทำใจใครอกหักเสียใจ ก็มาพักที่กระท่อมทำใจแล้วจิตใจจะเบิกบาน เจริญพรท่านกำนันอุทัยนะก็จะมาถวายน้ำด้วย นะเป็นมืดๆนิดนึงเนาะมืดไหมโยม เออมืดอยู่นะจะจะสว่างอยู่ ตอนนี้ก็อากาศก็เป็นมืดๆคุณโยมในศาลามืดนิดหน่อย นะตอนนี้ออกมานอกศาลาแล้ว นะก็เป็นบรรยากาศนะสไตล์วัดป่า ตอนนี้ก็เตรียมเต็นท์ ถ้าอินเทอร์เน็ตถึงก็จะพา มาชม เจริญพรคุณโยมยาคุณโยมยากับเฮียหมู เป็นเจ้าภาพซื้อที่ดินจำนวนหนึ่งแสนบาทอนุโมทนากับโยมยาและเฮียหมูด้วย ขอให้มีความเจริญรุ่งเรืองรุ่งเรืองร่ำรวยร่ำรวย นะ ก็ขอพรจากพระพุทธปฏิมากร ปางประทานพร ขอให้ประทานพรแก่ ผู้ที่มีจิตศรัทธาทั้งหลาย ได้ มีความสุขความเจริญในชีวิต คิดหวังสิ่งใดก็จงสมความมุ่งมั่นปรารถนา คิดเงินก็ให้ไหลนองคิดทองก็ให้ไหลมาสมความมุ่งมั่นปรารถนา ด้วยกันทุกท่านทุกคน ก็เป็นพระพุทธรูปแกะสลักจาก หินทรายที่สวยงาม ใครผ่านไปผ่านมาอยากจะมาชม ศิลปะนะก็ นะเป็นศิลปะที่สวยงาม นะประดิษฐานเป็นสีของหินไม่ได้ตกแต่งสีแต่ประการใดเป็นสีธรรมชาติ เจริญพรคุณโยมยา สมหวัง นะสมหวังแน่นอนนะคุณโยมนะ ขอให้ ทุกท่าน ตอนนี้ ก็กำลังออกมาด้านนอกคุณโยม พาชมบรรยากาศนะถ้าอินเทอร์เน็ตถึงนะ Wi-Fi ถึงไม่หลุดก็น่าจะได้ชมภาพสวยงามเต็มที่ อากาศยามเย็นนะตอนนี้ก็เป็นบรรยากาศพุทธ ปฏิมากรนะ ที่สร้างขึ้นไว้นะเป็นพระประธานในวัด โดยคุณหมอประเมศ สาธารณสุขจังหวัดสกลนคร มอบปัจจัย ห้าหมื่น บาทสร้างถวายพระพุทธรูปองค์นี้ ด้านนี้ก็จะเป็น สวนธรรมชาติสีเขียว เป็นบรรยากาศนะก็เป็นสวนหิน องค์นี้ อนุโมทนากับคุณแม่ยอดแม่ยอด นะ แม่ยอด นะแม่ยอดก็เป็นเจ้าภาพ จำนวนเงิน สามหมื่น บาทแกะสลักพระพุทธรูปองค์นี้ก็ขอให้ ร่ำรวย องค์นี้เจ้าภาพอยู่ต่างประเทศนะรู้สึกว่าอยู่อเม อยู่ประเทศเยอรมันก็เป็นเจ้าภาพแกะสลักพระพุทธรูปองค์นี้ไว้ นะ ก็เป็นบรรยากาศสวนหินธรรมชาติ มีความสวยงามตามแบบ วัดป่า องค์นี้ก็เป็นพระพุทธปฏิมากร แกะสลักจากหินทรายสีเขียว หน้าตักกว้างหนึ่งเมตรนะ ก็แกะสลักไว้ด้วยความ ที่มีจิตใจใสศรัทธาในองค์ พระศาสดานั่นเอง องค์นี้ก็ฝรั่งเรียกว่าเบบี้บุดด้าจริงๆก็คือเจ้าชายสิทธัตถะ ผู้อุบัติขึ้นมาแล้วก็บอกว่าเราเป็นผู้เลิศที่สุดในโลก เราเป็นผู้ประเสริฐที่สุดในโลก เราไม่มีใครเสมอเหมือนชาตินี้เป็นการเกิด ชาติสุดท้ายของเรานะก็เปล่งอภิสมวาจา อาทิเป็นต้นนะไม่ได้แสดงหมดก็ขออภัยด้วย อันนี้เป็นพระพุทธเมตตาประชาสรรค์ ได้แกะสลักไปประดิษฐานณบ้านบ่อแก้ว ถวายพระเดชพระคุณพระเทพญาณวิสิทธิ์ชัยทวีคุตตจิตโต เพื่อน้อมระลึกถึงคุณท่าน องค์นี้ก็เป็นพระสารีบุตรอุตตมะปัญโยนะ เป็นพระผู้ที่เปี่ยมไปด้วย ปัญญา องค์นี้ก็จะเป็นหลวงพ่อองค์ดำ พุทธนิโรคันตรายแกะสลักเป็น หินทรายให้ได้เป็นบุญตาบุญใจเป็นขวัญใจ พุทธรูปองค์นี้ก็ได้แก่เจ้าภาพคือคุณแม่คำปันมูลเจริญสร้างถวาย นะ ก็ เป็นพระพุทธรูปปางปฐมเทศนา นะจำนวนเงิน อ่าก็ห้าหมื่นบาท อ่าส่วนองค์นี้ก็ ของร้านปอซุปเปอร์มาร์เก็ตดงมะไฟ นะเป็นเจ้าภาพนะเพื่อที่จะ สร้างเนาะเจ้าภาพก็คือคุณแม่ จันในภูพันนาพร้อมลูกหลานสร้างถวายเมื่อ สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ นะก็เป็นพระพุทธรูป ประจำวันศุกร์นะเป็นปาง ยืนสูงประมาณ สามเมตรกว่าห้าสิบนะงบประมาณที่สร้างก็ประมาณ ห้าหมื่น บาท นะก็แกะสลักไว้ อันนี้สิงห์ทองสิงห์ทองสิงห์ทอง สิงห์ทองสิงห์มหาโชคมหาลาภใครได้มา ไหว้สักการะก็อาจจะเป็นผู้ที่มีโชคลาภ อันนี้ก็อนุโมทนากับเจ้าภาพป้าย วัดป่าถ้ำพระฤาษี ได้แก่น้องภูลเขมวิกา นะตอนนี้น้องก็ได้ไปทำงานอยู่ คิดถึงเขมวิกาถ้าร่ำรวยก็ขอให้กลับมาอยู่บ้านเรา อันนี้ก็เป็น พระพุทธรูปพระมหากัจจายนะ สร้างถวายโดยท่านผู้จัดการดารพรกาญจนรักษ์ ใช้งบประมาณสร้างก็ ห้าหมื่น บาทพระมหากัจจายนะหรือพระสังกัจจายนั้นนั่นเอง นะท่านใดมี โอกาสก็ผ่านมาก็มาแวะเที่ยวชมนะ พระพุทธรูปต่างๆอันนี้ก็เป็นสิงโตสิงห์พระเจ้าอโศกมหาราช นะก็เป็นสิงห์ที่ ประดิษฐานอยู่ณวัดป่าถ้ำพระฤาษี สวยงามสัญลักษณ์แห่งศรัทธา นี่ก็ เป็นพระพุทธรูป นะปาง ของ ใครใครทายถูกปางอะไร นะพระพุทธชินราชแกะสลักจากหิน สร้างโดยคุณนัทนะ นิธิจารุพันธ์หรือดาราชื่อดังนั่นเองนะคุณเล็ก นะเล็กเล็กเจษดา เอ่อขออภัยคุณเล็กโยมโยมเล็กเนาะ เอ่อขออภัยคุณโยม อ่ะดาดารานะคุณคุณเล็กคุณเล็กโยมเล็กโยมเล็ก อ่ะ ก็เป็นเจ้าภาพ สร้างพระพุทธชินราช เป็นแกะสลักหิน อันนี้ฝีมือพระมหาเองนะ แกะเป็นปริศนาบอกว่าอย่าพูดมากพูดน้อยต่อยหนัก พูดออกมาขอให้เป็นอรรถเป็นธรรม อันนี้ก็เป็นพระพุทธรูปปฏิมากรปาง ทุกขกิริยา ในการที่ ทรง บำเพ็ญเพื่อที่จะหาทางหลุดพ้น เป็นเวลาหกปีก็พระองค์ก็ทรง สูบผอม องค์นี้ก็เป็น เป็นพระ เณรน้อยเป็นเณรน้อย <laughs> ต่อไปเป็นพระปฏิมากรเณรน้อย นะเณรน้อยที่ปิดตาข้างหนึ่งนะจะได้ไม่ทุกข์อันนี้ก็เป็นเจ้าแม่นาคี นาคา นี่ก็เป็นพระศิวลีศิวลีมหาลาภศิวลีจะมหาเทโร นะก็ถือไม้เท้า นี่เป็นพระโบราณพระโบราณพระเก่า พระเก่าแก่โบราณที่ขุดได้ อ่าอันนี้ก็เป็นหลวงพ่อเจ็ดกษัตริย์นะเป็นหลวงพ่อเจ็ดกษัตริย์ อันนี้ก็เป็น พระ เณรน้อยอีกเหมือนเดิมปิดหูปิดหูนี่ฝีมือพระมหา นี่ปฐมเทศนาปฐมเทศนา สร้างโดย นางสาวเตือนใจเฉลิมชาติสร้างถวายนางบุญมีเฉลิมชาติคุณครูเนาะ สร้างถวายเมื่อสิบเก้ามกราคมสองพันห้าร้อยห้าสิบ เก้านี่เอง นะ ปฐมเทศนา แสดงถึงสัญลักษณ์แห่งศรัทธาของโยมอาจารย์เตือนใจ นะด้านนี้ก็เป็นพระพุทธปฏิมากร นะก็เป็นบรรยากาศ เรียบง่ายโยมทั้งหลาย จริงๆอยากจะเดินชมทั่ววัดแต่ว่า อินเทอร์เน็ตอยู่แถวศาลาไปไกลจากศาลาไม่ได้ขออภัยอย่างยิ่งด้วย ขออนุโมทนากับเจ้าภาพอินเทอร์เน็ตด้วยคือคุณโยมมีนานาคจารย์ เป็นเจ้าภาพอินเทอร์เน็ตเกี่ยวกับใช้ในการเผยแผ่ ธรรมะ ตอนนี้หลวงพ่อก็ทำวัดรอแล้วนะตอนเย็นก็ทำวัดไหว้พระสวดมนต์ นี่ก็เป็นผักขยงผักขยงผักขยงใครไม่เคยเห็นผักขยง นะผักขยงก็ เป็นผักที่ ของดีอีสาน นะ อันนี้ก็มีพระพุทธรูปอีกมากมายนะไม่ได้เดินทั่ว ตอนนี้ก็พาชมบริเวณที่กำลังจะจัดงานเจริญพรโยมสบายทิพย์ มีโอกาสมีเวลาก็มาเที่ยวชมวัด ป่าถ้ำพระฤาษีนะ อันนี้เป็นพระพุทธปฏิมาปางชนะมาร แกะโดยฝีมือของพระมหาวิทมนต์กุสลจิตโตแต่ยังไม่เสร็จ คาดว่าจะแกะสักสิบปีค่อยเสร็จ นะก็นี่ก็เป็นบรรยากาศ รอบๆศาลามีความเขียวชอุ่มได้รับอนุเคราะห์จาก โต๊ะเต็นท์จากคณะกรรมการหมู่บ้านบ้านวังเวียง โดยผู้ใหญ่ประภาสพลนาคูและคณะกรรมการ นี่ก็เป็นบริเวณ ที่จะ ต้อนรับพระเถระตรงนี้ก็เป็นที่พักสำหรับครูบาอาจารย์ ได้มาพัก อ่ะขออภัยภาพอาจจะเต้นนิดนึง อันนี้รอบๆข้างบริเวณศาลา อ่ะด้านนี้ก็จะเป็นสนามหญ้า นะเป็น สถานที่ที่ เดินจงกรมได้นั่งสมาธิได้ อ่าด้านนี้ก็จะเป็น ต้นไผ่ ที่ปลูกไว้ ตรงนี้ก็จะเป็นโรงน้ำร้อนโรงน้ำร้อน นะ โรงต้มน้ำร้อนย้อมผ้า ต้มน้ำร้อนฤดู ที่เรา จะต้องการทำกิจ รอบๆนี้ก็จะเป็นบริเวณข้างศาลาที่ ไหว้พระสวดมนต์ ก็ขออนุโมทนากับ ญาติโยมทุกท่านที่เป็นเจ้าภาพกระเบื้อง ปูห้องไลฟ์สดนะพาดูห้องไลฟ์สด ห้องนี้เป็นห้องไลฟ์สดนะก็ทำเป็น พื้นที่ ที่จะ จัดไว้ให้เป็นสถานที่พาชมต้นผักหวานต้นผักหวานต้นผักหวานปลูกแล้วออกแล้วนะ ก็กะว่าเลี้ยงอีกสักหนึ่งปีก็จะลง ดินในปีหน้าเป็นผักหวาน ที่ ญาติโยมเป็นเจ้าภาพมา ก็จำนวนหกต้นก็ขออนุโมทนากับทุกท่าน นะรอบๆบริเวณก็จะเป็น นะ สถานที่ ที่จัดไว้นี่ก็เป็นกิจกรรมวัด ที่ มีการจัดงานปฏิบัติธรรมต่างๆโดยการนำของพระเดชพระคุณ เจ้าคณะอำเภอ และก็โยมอาจารย์ที่มาจากสถาบันพลังจิตตานุภาพ แล้วก็ภาพพระอาจารย์อุ แล้วก็คณะสงฆ์ ญาติโยมต่างๆที่มา ร่วมกันถวายทาน อันนี้เป็นภาพเก่าเมื่อปีที่แล้วนะ ก็ <coughs> ให้ท่านชม บรรยากาศ ตรงนี้ก็เป็น ห้องห้อง ห้องที่ต้อนรับครูบาอาจารย์นะเพิ่งปูกระเบื้องเสร็จ ก็ขออนุโมทนา ส่วนห้องไลฟ์สดถ้าใครอยากชม ก็จะพาชม นิดนึง ก็ยังไม่เก็บของดี ก็คงจะ เป็นลักษณะนี้เป็นห้องไลฟ์ สด ห้องทำงานห้องทำงาน ก็ขออนุโมทนากับทุกท่านที่ติดตาม เฟซบุ๊ก ไลฟ์ของ พระอาจารย์ ในที่สุดสุดท้ายนี้ก็ขอ อำนวยชัยให้กับท่านทั้งหลาย จงเป็นเป็นผู้เจริญด้วยจตุรพิธพรชัยทั้งสี่ นะคิดเงินก็ให้ไหลนองคิดทองก็ให้ไหลมานะจงเป็นผู้มีอายุยืนหมื่นปีไม่มีหมอง วันณะผ่องโสภาสง่าสี สุขะโหมกายรื่นชื่นชีวีพละแข็งแรงดีทุกวี่วันกันทุกท่านทุกคนเทอญ